ปัญหาคนว่างงาน คลิปนี้มีคำตอบ ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ปัญหาคนว่างงาน ถือว่าเป็นปัญหาโลกแตกทีเดียว หันไปทางไหนมักจะมีคนพูดกันบ่อยๆ เฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักในยุคปัจจุบันนี้ คือคนว่างงานมากขึ้น ไม่มีงานทำ สมัครหลายที่แต่ไม่มีใครเรียก ไม่มีใครรับ ขนาดเรียนจบสูงมาก็ยังไม่มีงานทำ กลายเป็นปัญหา ยิ่งบ้านเช่าเข้าซื้อลูกเรียนหนังสือ ยิ่งหนักเข้าไปอีก ทำให้คนหงุดหงิดท้อแท้เบื่อหน่ายต่อชีวิต หาจุดเริ่มต้นไม่ได้ จากหลายวันเป็นหลายเดือน หนี้สินก็ท่วมหัว ชีวิตเริ่มสับสนปัญหาปากท้องและครอบครัวตามมา อยู่ไปก็ไร้ค่า ฟังข่าวได้ยินบ่อยๆ มีคนผูกคอตายกระโดดน้ำตาย หนีปัญหาไปเยอะแล้ว สำหรับผมเองจะรู้สึกสวนทางกับความรู้สึกเหล่านั้น การที่เราว่างงานไม่มีงานทำ ก็เพราะเราคิดเองว่าไม่มี ไม่มี ลองทำทุกอย่าง อย่าเลือกสิ งานอะไรก็ได้ที่เป็นงานสุจริต ตัวอย่าง พนักงานในร้านผมเอง มีอยู่คนหนึ่ง เป็นเด็กผู้ชาย เกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างพอมีอันจะกิน ก่อนมาทำงาน ไปช่วยน้าสาว ล้างผักขายผัก ในตลาดเช้า ได้ค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วมาทำงานที่ร้านได้วันละ สามร้อยห้าสิบบาท พอเลิกงานไปเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้บ้านพักเขาเอง ได้ค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมแล้วได้วันละ หกร้อยห้าสิบบาท บางเดือนทำงานที่ร้านก็ยังได้เบี้ยขยันอีก สุดยอด อายุ ยี่สิบ ต้นๆ มีเงินเก็บแล้ว แต่คนเราก็ช่างแปลก ตอนที่ไปทำงานจ้างนอกบ้านวันละ แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ทำกันได้คนละหลายปี พอมาเจอปัญหาวิกฤตนายจ้างเลิกจ้าง กลับมาอยู่บ้าน งานของตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าลองหาอะไรทำให้เหมือนกับทำงานจ้างลองดูสิ หากว่าเวลาเหลือ ก็หางานอดิเรกที่เราชอบมาทำ ผมว่านอกจากได้คลายเครียดแล้ว เรายังได้ผลผลิตจากงานนั้นด้วย จุดเริ่มต้นของการทำงาน อยู่ที่ตัวเราเองเป็นผู้ค้นคว้าศึกษา และยังไม่สายเกินไป สำหรับการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่าใช่ไหมครับ